เอ้า สวัสดีครับคุณฝน เสี่ยฝนครับวันนี้ครับเสี่ยฝนในตำนานครับออกรถมาใหม่ครับวันนี้
มึงไล่เลยเด้อ
บ่ได้เลย มาเบิ้งครับรถ สตาร์ทบัตรเดียวติดเลย โอ้ยอย่าเร่งเนี่ย
เหยียบเบรกข้างเหยียบเบรก
227ครับ ก็ดังสิวะ ดังแก๊กๆมันต้องเร่งไหม โอ้เสียงเครื่องติดนิ่มดีแล้ววะ
แรกๆมันดังยังมันเรียกว่ามันดัง
เร่งหน่อยนึง นิดนึง วันนี้จะเอารถเข้าบ้านครับเลิกดีครับ1 โมงเช้าครับเสี่ยฝน ซูมุ227มึงบอลหมอนเพิ่นเบรกมือ เบรกมือหลานเนาะ เอารถมาครับ มาได้2 วันครับ วันนี้เลิกดีครับ เอาเข้าบ้านครับ อาจจะเป็นรถเก่าครับรถเก่าเขาครับแต่ว่าใหม่เราครับคันนี้ จุดเริ่มต้นของเสี่ยฝนครับก็จาก6 ล้อก็ เริ่มขยับขยายเป็น10 ล้อครับ มี2 คันแล้วครับทีนี้ครับ ชีวิตเราต้องไปต่อครับ เราจะไม่หยุดนิ่งอยู่ที่เดิมครับ นี่ครับ
แท้ตั้งนานแล้วนะ
เตะพ่อสามปอนด์ไหม3 ปอนด์เขาเยอะได้เด้อ
อะไรก็
เตะพ่อ3 ปอนด์บ่
ว่ามันเอาขึ้นมันเอาขึ้นได้
3 ปอนด์งั้น3 ปอนด์เขาเยอะได้เด้อเล่นได้เด้อ3 วิเดียว
สามปอนด์มันเป็นเลขสุมา1 2 3
อ๋อก็เลข3หนู3 ปอนด์ไหมโอ้มันบ่มีเลขบ่ได้ห่างเลย
เนี่ยมันเป็น แบบนี้นะ
อ๋อได้ประมาณฉีด
เนี่ย
นี่ก็ได้นะ
เขามันเต็มมันอยู่บ้างนะ
มันตั้งหน่อยดิฉีดนี่ก็ได้นะฉีดนะฉีดฉีดฮอตนะได้แล้วนะว่าจะเหยียบคาดได้ก็ได้แล้ว เล่นไปมันเขาเอง
ไปทางไหนไหม
ฮะ
ไปทางไหน
ใช่แล้วเดินหน้าไปหน่อยนึง หมอนออกกันครับ เบรกมือ เปิดไฟพาหมากเนาะ ปิดไฟพาหมากเนาะ เท่ๆได้ไหมเออ ไป
เดียวว่า
บ่ วันนี้พอไอ้เมีย ตั้งปั๊มเนาะปั๊มแก๊สพวกนั้นครับพี่น้อง อ๋อขอเกียร์ไทยมาถึงแล้วป่ะนะ เป็นเกียร์อีตันครับคันนี้ครับ ต้องเกียร์อีตันนะ อ่ะมาแล้วครับ ดูจะเข้าได้ไหมครับเนี่ย ที่แคบครับ แคบไรพี่น้องนะ โอ้ สบาย รุนแรงเนาะ สไตล์เสี่ยฝนขับรถครับ <laughs> เข้ามาแล้วโดนด่าครับ เขาไงด้วยเนาะ
ฮะ
ทางเขาไงอยู่
ของง่ายอยู่
แต่ว่าใส่กล้องเราเขาไม่ได้หรอก
แล้วเราขับมาฟังมา
ฮะ
ขับมาฟัง
บ่เล่น บ่แม่นเล่นเขาเกียร์สามหมดบ่หั่นน่ะ
แค่เขาเกียร์สามเนาะเกียร์หนึ่งมันซาโพดอ่ะเกียร์สองก็ซาโพดอ่ะ
เรียนเขาเร็วแท้
เพราะมันสโลว์ไหม
โอ้โหก็เรียนเขาจะสร้างเงียบๆเพราะได้ไทยแบบงามๆนะโอ้ย
มันเรียนเร็วพอเตี๋ย
เร็วโว้เกียร์สามหน่อยไหมพี่พ่อ
เร็วมาบอกไอ้ไว้ว่าเขาเกียร์หนึ่ง มันเขาง่ายได้เหรอ เขางานได้เยอะ
ฝ่ายผูกแขน ฝ่ายผูกแขนครับ
เรื่องฟังเนี่ยก็ถึง
เดี๋ยว
โอ้ย
ทำพิธีฝ่ายผูกแขน ฝ่ายผูกรถ ในเวลาเท่าไหร่แล้วมั้ง7 โมง 7:15ดูครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ไปจี้ใส่ไปจี้
เดี๋ยว
บอกไปน้ำไปจี้ไม่ไป ร้านบอกไปน้ำน่ะ อย่าไปงมงายน้ำเขาไปจี้ไม่เห็นละไปน้ำ บอกกันไปกันแล้วเราประมาณน่ะ
อะไรเทียบ
เราไม่เห็นรับ
วิธีเห็นลาบเทียบเจ๊
เคยเนี่ยแต่เราล่ะ
เรื่อง ได้ขึ้นเขาไหนวะ บอกคุณ
คนเฒ่าคนแก่ก็ ทำพิธี ลกส่งน้ำ นะครับที่6 ล้อ FC คันนี้ก็ครับ แรงในตำนานก็เคยถ่ายมาประจำครับคันนี้ แล้วก็ออกสมาชิกใหม่ครับอีกคันหนึ่ง
รถแกมันก็รักษา แต่ไม่รถบ้านเดี๋ยวข้างใน ยังแอร์เลย รถบ้าน
<coughs>
มันมีหม่องเหยียบมาเทิงมันต้องเฮ็ดหม่องเหยียบเทิง
เหยียบล้อเนี่ย ไม่นี่ผู้เฒ่าขึ้นไปผูนเครื่องเดียวนะ
ขึ้นได้เราต้องเอานั่นเป็นไว้เถอะ
บอกให้ผม อย่ามุ่งไปหลายพวงไรอย่ามุ่งเลย
อืม
มาโชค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 เด้อ
มาสาวพ่อมา อย่าตกรถนะ สาวพ่อมา มาทำมัน พอทำ นี่ยังไงสาวพ่อ
สู้ให้มัน สู้ให้มันไป ก่อนให้ผู้เฒ่าขึ้นก่อน
โอ้ยอยากมีหลงมาแล้ว บอกแล้วก็ได้
คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ